เอาละครับกระสีผมมาพบกันแล้วผมระดับมิจ่ายระบบขัดลอกภาษาวนาผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันสองร้อยเก้า ถึงตอนที่ สองพันสองร้อยสิบ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ เย่เทียนได้ออกจากรังโรงแรมหมายเลขสามและกลับไปยังเมืองยักษ์ชิงกูในตอนแรกที่เขาเดินทางกลับมาเขาก็เดินทางไปพบกับบรรพบุรุษชวนหวงเป็นคนแรกเขาต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับหอคอยเก้าชั้นจากบรรพบุรุษเตาชวนห่วงไม่เช่นนั้นแต่หากเขาเขาร่วมกับหอคอยเก้าชั้นโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันคงจะไม่ใช่เรื่องดีจะแน่นอนบรรพบุรุษเตาชวนห่วงท่านรู้จักชื่อของหอคอยเก้าชั้นหรือไม่เย่เทียนได้ทำการกล่าวถามแน่นอนอยู่แล้วว่าข้านั้นรู้จักบรรพบุรุษเตาชวนห่วงได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มข้านั้นรู้แล้วว่าแต่ละพันชีวิตของเจ้าได้ไปถึงขอบเขตหกจุดห้าแล้วดูเหมือนว่าหอคอยเก้าชั้นจะเชิญเจ้าเข้าร่วมสินะไม่จำเป็นจะต้องกังวลเจ้าสามารถเข้าร่วมได้และการเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นอนาคตของเจ้านั้นมันแทบจะไร้ขีดจำกัดโลกใบนี้มันเล็กมากเกินไปการเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นนั้นจะทำให้เจ้ามองเห็นโลกที่กว้างใหญ่มากกว่านี้หลังจากที่ยินบรรพบุรุษเตาชวนหวงพูดขึ้นมาเช่นนี้เย่เทียนก็สามารถตัดสินใจได้เขาจะต้องเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นอย่างแน่นอนไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการติดต่อกับบรรพบุรุษเตากูเชิงและได้ทำการระบุว่าเขาต้องการที่จะเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นและในทันทีเย่เทียนและบรรพบุรุษกูเชิงก็ได้พบกันอีกครั้งบรรพบุรุษเตาชวนจุดจบตามข้ามป่าเราจะเดินทางไปที่หอคอยทะเลเก้าชั้นที่ตั้งอยู่ในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่บรรพบุรุษเตากูเฉินได้กล่าวขึ้นมาหอคอยทะเลเก้าชั้นอย่างนั้นเหรอมันคืออะไรกันเย่เทียนมีข้อสงสัยบางอย่างในเวลานี้บรรพบุรุษเตากูเฉินได้ทำการอธิบายว่าหอคอยเก้าชั้นนั้นทรงพลังเป็นอย่างมากและมีสมาชิกอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงสมาชิกรอบนอกอีกจำนวนมหาศาลนอกจากนี้สมาชิกส่วนใหญ่ของหอคอยเก้าชั้นมักจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกบริเวณดังนั้นภายในภูมิภาคใดแห่งจึงมีสาขาของหอคอยเก้าชั้นอยู่ซึ่งสาขาเหล่านี้จะถูกแบ่งออกเป็นสาขาระดับต่ำสาขาระดับกลางและสาขาขั้นสูงบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบจะเพิ่งจะเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นเป็นนั้นเจ้าจะสามารถเข้าสู่หอคอยระดับต่ำได้เท่านั้นและมีเพียงสองวิธีในการกลายเป็นสมาชิกที่แท้จริงของหอคอยขั้นกลางวิธีแรกก็คือเจ้าจะต้องยกระดับกลายเป็นพระพุทธบังขั้นที่แปดและวิธีสองก็คือการสะสมคะแนน และผ่านกระบำเปิดของหอคอยเก้าชั้นสำหรับข้อกำหนดในการประเมินเจ้านั้นจะได้ทราบเมื่อเคารพกับหอคอยขั้นกลางเจ้าจะสามารถเข้าร่วมกับหอคอยขั้นกลางได้เฉพาะตอนที่เจ้าเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นที่แปดเท่านั้นเย่เทียนถึงกับตกตะลึงซึ่งด้วยวิธีนี้สมาชิกหอคอยขั้นสูงดังนั้นมันก็ต้องเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นกลางหรือแม้แต่ตัวตนสปาร์ตาที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการติดตามบรรพบุรุษเตากูเชิงไปจากพื้นที่ทะเลสีดำอันเงียบสงบและโดยไม่คาดฝันความว่างเปล่าตรงหน้าของเขาก็ได้ปิดปีและรังโบราณก็ได้ปรากฏขึ้นนี่คือรังโบราณหมายเลขหนึ่งซึ่งได้รับการดัดแปลงให้เป็นหอคอยระดับต่ำโดยหอคอยเก้าชั้นบรรพบุรุษเตากูเชิงได้กล่าวแนะนำนี่คือรังโบราณหมายเลขหนึ่งจึงนั้นเตอเย่เทียนถึงกับต้องตกตะลึงดินแดนที่ดำพระอันดับที่หนึ่งของขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่กลับเป็นเพียงแค่สาขาหนึ่งของหอคอยเก้าชั้นซึ่งเป็นเพียงหอคอยชั้นต่ำมันได้ถูกแปรเปลี่ยนจากรังโบราณหมายเลขหนึ่งให้กลายเป็นสำนักงานใหญ่ซึ่งก่อรังอื่นๆภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่คงจะไม่สามารถทำได้เย่เทียนและบรรพบุรุษเตากูเชิงได้เดินทางเข้าสู่หอคอยขั้นต่ำภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่หลังจากที่เข้าสู่หอคอยขั้นต่ำแต่เย่เทียนก็ได้พบกับบรรพบุรุษเต๋ามากมายภายในที่แห่งนี้บรรพบุรุษเต๋าแห่งจุดจบภายในปัจจุบันมันมีบุตรเต๋าทั้งหมดเจ็ดสิบสามคนที่ในหอคอยระดับต่ำภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ซึ่งเจ็ดสิบคนนั้นเป็นสมาชิกรอบนอกมีเพียงสามคนเท่านั้นที่เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการในตอนนี้เจ้าถือว่าเป็นบุตรเต๋าคนที่สี่ที่เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการบรรพบุรุษเต๋ากูเชิงได้กล่าวขึ้นมาจากนั้นบรรพบุรุษเต๋ากูเชิงก็ได้พาเย่เทียนไปทดสอบระดับพลังชีวิตอีกครั้งซึ่งมันถือว่าเป็นกระบวนการที่จำเป็นมีเพียงการทดสอบภายในหอคอยขั้นต่ำเท่านั้นมันจึงจะสามารถส่งข้อมูลและคำอนุมัติไปยังหอคอยเก้าชั้นตาในไม่ช้าการทดสอบก็ได้เสร็จสิ้นระดับพลังชีวิต หกจุดห้า บรรพบุรุษเต๋าแห่งจุดจบเมื่อเจ้ากลายเป็นสมาชิกของหอคอยเก้าชั้นแล้วเจ้าจะต้องดำเนินการตามวิธีการเพื่อให้เจ้านั้นเคารพกับหอคอยเก้าชั้นอย่างเป็นทางการบรรพบุรุษเต๋ากูเชิงได้กล่าวขึ้นมาข้าเข้าใจแล้วเย่เทียนพยักหน้าตอบรับไม่นานจากนั้นบรรพบุรุษจำบังขั้นที่แปดก็ได้ปรากฏขึ้นภายในหอคอยขั้นต่ำแห่งขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่นี่ไม่ใช่บรรพบุรุษจำบังขั้นแปดทั่วไปแต่เป็นบุรุษจำบังขั้นที่แปดที่เข้าใจตามที่กำหนดขั้นกลางและสามารถเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นตาความแข็งแกร่งของเขานั้นจะต้องเหนือกว่า บรรพบุรุษจำบังขั้นที่แปดที่ไม่ได้เข้าใจเต่าเจ้ากำเนิดขันเก้าอย่างแน่นอนเมื่อเย่เทียนได้เห็นสมาชิกของหอคอยเก้าชั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงความกดดันภายในความมืดมิดและเขาก็เกรงว่าคนผู้นี้จะแข็งแกร่งมากกว่าเขาหลายร้อยเท่าคาราวะบรรพบุรุษเตาเชิญบิงบรรพบุรุษเตากูเชิญได้กล่าวคำเคารพออกมาแม้ว่าเขาจะเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดคนข้ามแต่เมื่อเปรียบเทียบกับบรรพบุรุษจำบังเชิงบิงเขานั้นเป็นเพียงแค่มดปลวกแม้ว่าเขาจะสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดได้ภายในอนาคตเขาก็ยังคงเป็นเพียงมดปลวกอยู่ดีคาราวะบรรพบุรุษเตาเชิญบิงเย่เทียนก็ได้แสดงความเคารพออกมาเช่นกันบรรพบุรุษเตาเชิญที่จบได้รับคำสั่งมาจากหอคอยเก้าชั้นให้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อนำเจ้าเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นเฮตานี่เป็นตาสัญลักษณ์ของหอคอยเก้าชั้นมันเป็นตาสำหรับสมาชิกอย่างเป็นทางการของหอคอยเก้าชั้นเท่านั้นเมื่อทำการขัดเกลามันแล้วจะไม่มีใครสามารถนำมันออกไปได้อีกตาสัญลักษณ์ดังกล่าวจะแตกสลายในทันทีจากนั้นพระพุทธเจ้าเชิงมิงก็ได้จิบตาประทับออกมาเย่เทียนได้ทำการหยิบตาประทับมาจากมือของพระพุทธเจ้าเชิงมิงและทำการขัดเกลามันให้ทันทีเมื่อเย่เทียนสามารถขัดเกลาตาประทับหอคอยเก้าชั้นได้สำเร็จจากนั้นข้อมูลจำนวนมากที่เป็นของเย่เทียนก็ได้ถูกส่งเข้าไปในหอคอยเก้าชั้นและหลังจากทำตามขั้นตอนต่างๆมากมายตัวตนของเย่เทียนก็ได้ถูกยืนยันอย่างสมบูรณ์ณจนถึงตอนนี้เย่เทียนถือได้ว่าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการที่แท้จริงของหอคอยชั้นล่างภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่บรรพบุรุษเตาเชิงบินได้จากไปอย่างรวดเร็วเพราะอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เป็นสมาชิกของหอคอยชั้นล่างภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถอยู่ในที่นี้ได้อย่างแน่นอนหลังจากเขาร่วมกับหอคอยเก้าชั้นได้สำเร็จเย่เทียนก็ได้พบสมาชิกอย่างเป็นทางการของหอคอยชั้นล่างอีกคนหนึ่งนั่นก็คือบรรพบุรุษเตาเมงซัวส่วนสมาชิกอีกสามคนนั้นพวกเขาได้เดินทางออกไปแล้วพวกเขาจะไม่อยู่ภายในที่แห่งนี้ทันทีที่เขาเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นสถานะของเย่เทียนก็ได้เปลี่ยนไปทันทีโดยเขานั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหอคอยขนาดใหญ่ภายในหอคอยชั้นล่างแห่งนี้และเนื่องจากบรรพบุรุษเตากูเชิง ได้พบกับสมาชิกอย่างเป็นทางการเขาจะรับรางวัลจากหอคอยเก้าชั้นและได้รับการเลือกตำแหน่งในครั้งนี้แต่ณปัจจุบันของเขาเขาได้เลือกตำแหน่งโดยตรงให้เป็นรองผู้นำของหอคอยซึ่งมันถือว่าเป็นขีดจำกัดสำหรับสมาชิกรอบนอกที่จะรับการยกระดับภายในหอคอยเก้าชั้นและถ้าหากเขาได้รับการเลือกตำแหน่งอีกครั้งเขาก็จะต้องเข้าสู่หอคอยขั้นกลางและกลายเป็นสมาชิกรอบนอกของหอคอยขั้นกลางเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากรากฐานการเพาะไม่ได้สูงมากนักการเข้าสู่หอคอยขั้นกลางก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหลังจากที่เราเข้าร่วมกับหอคอยเก้าชั้นแล้วเราก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้แต่มันก็ไม่เฉพาะภายในศาลาชนอยู่เท่านั้นในความเป็นจริงแล้วสิ่งเดียวกันก็เป็นความจริงสำหรับสมาชิกคนอื่นสำหรับหอคอยเก้าชั้นพวกเขาส่วนใหญ่ต่างก็เป็นสมาชิกที่มาจากกองทัพอื่นๆและบางคนถึงกับแยกออกจากกองทัพของตัวเองในทันทีเพราะท้ายสุดแล้วด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ภายในหอคอยระดับกลางในทะเลขอบเขตที่ใหญ่แห่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่กองทัพอื่นๆไม่สามารถเปรียบเทียบได้หอคอยชั้นล่างของทะเลที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบทรัพยากรและสมบัติบ่อนป่าอย่างเช่นรังโบราณสิบแปดแห่งภายในขอบเขตทะเลที่ยิ่งใหญ่ซึ่งหกแห่งนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของหอคอยขนาดเล็กของทะเลที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์นอกจากนี้หอคอยขนาดเล็กของทะเลที่ยิ่งใหญ่ยังสามารถเข้าแทรกแซงรังโบราณอื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่นรังโบราณหมายเลขสามหอคอยชั้นล่างของทะเลที่ยิ่งใหญ่สามารถเดินทางเข้าแทรกแซงและปล่อยให้บรรพบุรุษตระกูลเชิงทำการอยู่ในที่แห่งได้เป็นเวลานานเพื่อทำการควบคุมแม่น้ำโบราณแห่งชีวิตนี่คือความแข็งแกร่งของหอคอยชั้นล่างทะเลที่ยิ่งใหญ่ซึ่งพระราชวังทะเลอันยิ่งใหญ่ไม่กล้าพูดอะไรเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของหอคอยชั้นล่างทะเลอันยิ่งใหญ่หลังจากที่กลายเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของหอคอยชั้นล่างทะเลอันยิ่งใหญ่ภายในระยะเวลาหนึ่งเย่เฉินก็ได้ค้นคว้าความรู้ที่สืบทอดกันมาของหอคอยขนาดเล็กภายในทะเลยิ่งใหญ่แห่งนี้เขาได้ดูความลับที่ไม่ได้เปิดเผยสู่โลกภายนอกซึ่งในตอนนี้ความลับดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยให้เขาได้เห็นแล้วอะไรยิ่งไปกว่านั้นในสุดเขาก็รู้เหตุใดว่าหอคอยเก้าชั้นถึงมีข้อกำหนดเกี่ยวกับระดับชีวิตที่สูงมากถึงขนาดนั้นและหากเป็นบทบาทขั้นเจอกึ่งขั้นที่ไม่มีระดับชีวิตถึงระดับที่หกพวกเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมกองคอยเก้าชั้นได้ในความเป็นจริงแล้วระดับพลังชีวิตขั้นที่หกนั้นถือว่าเป็นเพียงข้อกำหนดขั้นต่ำเท่านั้น ระดับพลังชีวิตขั้นหกถือว่าเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำเราเมื่อคุณมีระดับพลังชีวิตระดับที่หกภายในขอบเขตพระมุตตบังขั้นเจ็ดถึงขั้นคุณจึงจะสามารถทำลายขีดจำกัดแปดสิบเอ็ดครั้งได้อย่างง่ายดายเย่เทียนได้ทำการดูแจ้งเป็นที่สบายแล้วแต่แน่นอนว่าบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นที่ทำลายขอบเขตขีดจำกัดถึงแปดสิบเอ็ดครั้งไม่จำเป็นจะต้องไปถึงระดับพลังชีวิตขั้นหกเลยก็ตามมันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะใช้สมบัติหายากอื่นๆในการยกระดับอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นแม้ว่าเย่เทียจะยังไม่ไปถึงระดับชีวิตขั้นที่หกแต่เขาก็สามารถใช้เกณฑ์สายตรงที่เทียบได้กับผู้จำบังขั้นที่เจ็ดทำลายขีดจำกัดแปดสิบเอ็ดครั้งได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามเมื่อระดับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นการฝ่าระดับขีดจำกัดครั้งที่แปดสิบเอ็ดนั้นจะง่ายไปอย่างมากและมันจะไม่มีข้อใดๆแม้ว่าจะต้องใช้ทรัพยากรทั่วไปในการบ่มเพาะก็ตามขีดจำกัดขั้นที่แปดสิบเอ็ดนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นนี่คือผลประโยชน์ประการหนึ่งของการยกระดับพลังชีวิตนอกจากนี้ถ้าหากระดับพลังชีวิตของบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นมีระดับที่สูงมากกว่าขั้นหกการเข้าสู่ขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดภายในอนาคตก็จะทำให้ดอกไม้แห่งชีวิตได้ถูกครบเงินขึ้นมาดอกไม้แห่งชีวิตคือสิ่งที่สามารถครอบเงินได้หลังจากที่พลังชีวิตของบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นไปถึงระดับที่หกในขณะที่บรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดทั่วไปไม่ได้มีดอกไม้แห่งชีวิตและบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดถึงขั้นที่เข้าใจต่อกำเนิดขั้นสูงสุดหลังจากที่สามารถยกระดับเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นที่แปดได้แล้วพวกเขาจะสามารถครอบแน่นดอกไม้เต่าต้นกำเนิดขึ้นมาได้ ดอกไม้ชีวิตและดอกไม้เต่าต้นกำเนิดคือกุญแจสำคัญในการกลายเป็นบุตรจำบังขั้นเก้าหากมีเพียงดอกไม้เต่าต้นกำเนิดเพียงแค่อย่างเดียวมันก็ไม่มีทางที่คุณจะกลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นเก้าได้ในอนาคตและถ้าหากเขาพลาดโอกาสในการครอบแน่นดอกไม้แห่งชีวิตในขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นไปเขาต้องกลับชาติมาเกิดมาอีกครั้งถ้าหากเขาต้องการที่จะเข้าสู่ขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเก้าไปในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามแต่หากคุณไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดจริงๆการกลับชาติมาเกิดใหม่นั้นมันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากและเช่นเดียวกับสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดที่สร้างมาจากดินแห่งการกลับชาติมาเกิดมันไม่มีหนทางใดที่จะทำให้บุตรจำบังขั้นแปดกลับชาติมาเกิดใหม่ได้นอกจากนี้ถ้าหากเขากลับชาติมาเกิดและสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาพวกเขาจะสามารถเพิ่มระดับชีวิตของพวกเขาให้สูงกว่าขั้นที่หกในขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นได้จริงๆนั้นเตอนอกจากนี้เขายังคงไม่ทราบว่ามันมีบุตรเต่ากี่คนแล้วที่ได้ตกตายเพราะการกลับชาติมาเกิดใหม่อันตรายของมันนั้นยิ่งใหญ่มากเกินไป หลังจากการกลับชาติมาเกิดบรรพบุรุษเต่าที่สามารถฟื้นคืนขึ้นมาได้มันไม่ได้มีจำนวนที่มากมายนะเรามีความหวังที่สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษบางขั้นเก้าในอนาคตได้โดยการควบแน่นดอกไม้แห่งชีวิตเท่านั้นกล่าวก็คือบรรพบุรุษเต่าเรานั้นในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ที่สามารถยกระดับไปถึงบรรพบุรุษลำบางขั้นแปดภายในอนาคตได้จะไม่สามารถยกระดับเป็นบรรพบุรุษลำบางขั้นเก้าได้เย่เทียนได้ทำการพึมพำและดอกไม้แห่งชีวิตนั้นก็มีความแตกต่างออกไปเช่นเดียวกับดอกไม้เต่าเจ้ากำเนิดยกตัวอย่างเช่นบรรพบุรุษลำบางขั้นเจ็ดครึ่งขั้นก็มีทางผู้ทำการศึกษาเต่าเจ้ากำเนิดขั้นแปดและเต่าเจ้ากำเนิดขั้นเก้าซึ่งมันก็มีลักษณะเดียวกันเพราะมันก็มีดอกไม้เต่าเจ้ากำเนิดขั้นแปดและดอกไม้เต่าเจ้ากำเนิดขั้นเก้าและดอกไม้แห่งชีวิตก็ถูกแบ่งออกเป็นดอกไม้ชีวิตขั้นหกดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเจ็ดดอกไม้แห่งชีวิตขั้นแปดและดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าในหมู่ของพวกมันดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าถือว่าเป็นดอกไม้แห่งชีวิตในระดับสูงสุดยกตัวอย่างเช่นระดับพลังชีวิตปัจจุบันของเย่เทียนก็คือระดับ หกจุดห้า ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถควบแน่นดอกไม้แห่งชีวิตได้เพียงหกระดับเท่านั้นหากเขาต้องการควบแน่นดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าขึ้นไปเขาจะต้องเพิ่มระดับชีวิตให้สูงกว่าเก้าระดับการยกระดับพลังชีวิตให้สูงกว่าเก้าระดับนั้นมันยากเกินไปเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเพราะท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องยากไปอย่างยิ่งที่บรรพบุรุษปัจจุบันป่าที่เข้าใจแต่เรื่องเบิกขั้นเก้าจะยกระดับพลังชีวิตของตัวเองให้เกินขอบเขตขั้นหกยกตัวอย่างเช่นกลุ่มบรรพบุรุษเต่าที่ในขอบเขตบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นที่สามารถเข้าใจได้ว่าขั้นเก้าในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่พวกเขาแทบจะไม่สามารถยกระดับพลังชีวิตของตัวเองที่สูงกว่าระดับที่หกได้มันมีเพียงแค่สี่คนที่อยู่ในหอคอยเก้าชั้นเท่านั้นระดับพลังชีวิตของบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นคนอื่นต่างก็ต่ำกว่าระดับที่หกทั้งหมดการยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงขอบเขตขั้นหกก็เป็นเรื่องยากมากอยู่แล้วและมันยิ่งจะยากไปอีกถ้าหากต้องการยกระดับให้สูงกว่าขั้นเก้าในเวลาต่อมาเย่ก็ได้เรียนรู้วิธีการการเข้าร่วมกองคอยขั้นกลางและกลายเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการหอคอยขั้นกลางแต่มันยังคงไกลเกินไปสำหรับเขาที่จะกลายเป็นบุตรบังขั้นที่แปดดังนั้นเขาจึงสามารถทำการทดสอบหอคอยขั้นกลางได้เท่านั้นข้อกำหนดหอคอยขั้นกลางก็คือ การยกระดับพลังชีวิตให้สูงกว่าระดับที่แปดในขอบเขตบรรลุกำบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นและทำภารกิจระดับสูงของหอคอยขั้นกลางให้สำเร็จโดยวิธีนี้เท่านั้นคุณถึงจะสามารถเข้าร่วมหอคอยขั้นกลางและกลายเป็นสมาชิกที่แท้จริงหอคอยขั้นกลางเราจะไม่รีบเข้าร่วมหอคอยขั้นกลางเราต้องทำทุกอย่างให้เรียบร้อยภายในขอบเขตทะเลยิ่งใหญ่ให้ได้เสียก่อนเย่เทียนรู้จักเข้าร่วมหอคอยเก้าชั้นและแน่นอนว่าเขามีทรัพยากรจำนวนมากเป็นรางวัลแต่ขอบเขตการเพาะบริวารของเขาไม่สามารถปรับปรุงได้ดังนั้นทรัพยากรเหล่านี้จึงไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวเราจะต้องทำลายขีดจำกัดครั้งที่แปดสิบเอ็ดให้ได้เสียก่อนก่อนหน้านี้ระดับพลังชีวิตของเราไม่ไปถึงขอบเขตขั้นหกมันต้องใช้ทรัพยากรมากมายเพื่อทำการยกระดับแต่ในตอนนี้การทำลายขอบเขตน่าจะเป็นเรื่องง่ายเดินเย่เทียนจึงหยิบเกล็ดในสายลมออกมาและเริ่มขัดเกลามาอีกครั้งในขณะนี้เย่เทียนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผลลัพธ์ที่เขาได้รับนั้นน่าทึ่งเป็นอย่างมากมันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้อย่างสมบูรณ์ภายในอดีตและไม่นานมากนักเย่เทียนก็สามารถทำได้ถึงการมีอยู่ของขอบเขตขั้นที่แปดสิบเอ็ดเอาลงไปซะมันไม่ได้มีขอบเขตใดๆขอบเขตที่จำกัดครั้งที่แปดสิบเอ็ดได้ถูกทำลายลงโดยเย่เทียนอย่างง่ายดายจนถึงขนาดนี้รากฐานการเพาะของเย่เทียนได้ทำลายขีดจำกัดไปมากกว่าแปดสิบเอ็ดครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถือว่าเป็นขีดจำกัดของบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นเราไม่คาดหวังเลยว่าจะสามารถยกระดับผ่านได้ง่ายเช่นนี้เรานั้นคิดว่าจะต้องใช้เกล็ดแห่งสายลมของวิญญาณแห่งสายลมที่เทียบได้กับบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดตะวันป่าจึงจะสามารถยกระดับได้เสียอีกภายในปัจจุบันรากฐานการเพาะของเขาไม่สามารถยกระดับได้อีกแล้วแม้ว่าเขาจะสามารถโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดได้แต่เขาก็รู้ถึงการมีอยู่ของดอกไม้แห่งชีวิตและจากความลับดังกล่าวเขาควรจะทำการยกระดับมันให้ถึงขั้นเก้าดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะไม่ทำการโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดง่ายๆบางทีเป้าหมายสูงสุดของบรรพบุรุษเต๋าคนอื่นอาจจะเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดแต่เป้าหมายของเย่เทียนนั้นไม่ใช่บรรพบุรุษจำบังขั้นที่แปดเนื่องจากระดับพลังชีวิตสูงสุดของดอกไม้แห่งชีวิตก็คือขั้นเก้าดังนั้นเราจะพยายามยกระดับพลังชีวิตให้ไปถึงระดับที่เก้าให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจหากเขาไม่ได้เข้าร่วมกองคอยเก้าชั้นเขาก็อาจจะไม่สามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตของเขาไปถึงระดับที่เก้าได้เพียงแค่อาศัยทรัพยากรจากขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่และยิ่งไปกว่านั้นแม่น้ำโบราณแห่งชีวิตก็ไม่ได้ประโยชน์สำหรับเขาอีกแล้วเขาจะต้องตามหาโอกาสอื่นๆและจากข้อมูลที่เขาได้รับมาผ่านหอคอยชั้นล่างทะเลอันยิ่งใหญ่เขาก็ได้รับรู้เกี่ยวกับสมบัติบางอย่างที่สามารถยกระดับพลังชีวิตของเขาหลังจากที่เห็นทำการคัดเลือกในสุดที่เห็นก็ได้มีตัวเลือกขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณแห่งชีวิต จิตวิญญาณแห่งชีวิต เป็นโบราณวัตถุประจำไปในทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่มันหายากไปอย่างป่า แต่ความแข็งแกร่งของมันก็ไม่อ่อนแอ ตัวตนที่แท้สุดของมันอยู่ในขอบเขตบรรลุบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นส่วนตัวตนที่สว่างที่สุดนั้นสามารถเทียบกับขอบเขตสูงสุดของบรรลุบังขั้นที่เจ็ดหรือแม้แต่ขอบเขตบรรลุบังขั้นแปดครึ่งขั้นเมื่อวิญญาณแห่งชีวิตได้ถูกสังหารลงมันจะมีวัสดุที่ถูกเรียกว่าลูกปัดแห่งชีวิตที่สามารถยกระดับพลังชีวิตได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากไปซับบ้านไปจำนวนที่มากเกินไปมันนั้นจะได้ประโยชน์ในหอคอยเก้าชั้นยังมีสมาชิกอย่างเป็นทางการที่รับซื้อลูกปัดแห่งชีวิตซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่ามันมีมูลค่าที่สูงไปอย่างมากและต่อบรรพบุรุษเต๋าก็แทบจะไม่มีใครอยากขายมันเลยเย่เทียนต้องการได้รับลูกปัดแห่งชีวิตมีเพียงเขาจะต้องทำการพึ่งพาตัวเองในการค้นหาและสังหารมันเองเท่านั้นสำหรับสมาชิกคนอื่นของหอคอยชั้นล่างทะเลอันยิ่งใหญ่นี่คงเป็นวิธีการที่ยากที่สุดในการค้นหาแหล่งต้นกำเนิดของจิตวิญญาณแห่งชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัยที่จริงแล้วหอคอยเก้าชั้นนั้นมีสมบัติล้ำค่าอย่างมากมายแต่พวกมันหลายชิ้นก็สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้แต่การยกระดับของมันไม่ได้มากมายนักและจะต้องสูญเสียคะแนนในการใช้งานอีกด้วยซึ่งสามารถนำทรัพยากรไปแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนได้หรือรับภารกิจที่ถูกจัดขึ้นโดยหอคอยเก้าชั้นการรับภารกิจเหล่านี้เพื่อแลกเปลี่ยนคะแนนและเดินทางไปยังสถานที่ล้ำค่าเหล่านั้นมันเป็นการเสียเวลาอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับที่เทียนการเดินทางเข้าสู่ทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่และค้นหาจิตวิญญาณแห่งชีวิตด้วยตัวเองเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขารอจนกว่าลูกปัดแห่งชีวิตจะใช้ไม่ได้ผลกับเขาค่อยเดินทางไปรับภารกิจในการแลกเปลี่ยนไปคะแนนเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์กันวันตัวอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ